เฮ้ยตู้อะไรอ่ะ
หนูน้อยไม่ต้องเสียใจไปหรอก นี่คือตู้ไอติมความดี
ใคร กดว้าวไอติมโหกินพร้อมกันหมดเลยดีกว่า หนูดีมันด้วยจ้า เฮ้ยเหนื่อยจังเลยไปนั่งพักดีกว่า นั่งพักตรงนี้ดีกว่า ถ้าได้อะไรเย็นๆเอามากินก็คงจะดี อยากกินไอติมจังเลย แต่ว่ามัมมี่ป๊าป๊าก็ยังไม่กลับมาเลย ไม่มีตังค์เลยอยากทำยังไงดีนะ เฮ้ยตู้อะไรอ่ะนี่มันตู้ไอติมอัตโนมัตินี่นาอยากกินจังเลยอ่ะทำยังไงดีนะแต่มัมมี่ป๊าป๊ายังไม่กลับมา
หนูน้อยไม่ต้องเสียใจไปหรอก นี่คือตู้ไอติมความดี
ใคร ฮะใครพูดอะตู้ไอติมความดีคืออะไรเหรอคะ
ถ้าหนูอยากกินไอติม หนูก็แค่ทำความดีไงล่ะ ไม่ยากหรอก
ทำความดีได้กินไอติมจริงๆเหรอคะ
ได้สิจ๊ะ ทำความดี ได้กินไอติมไปเลย
ค่ะหนูจะตั้งใจทำความดีนะคะวันนี้จะทำความดีอะไรดีนะ
เฮ้ยหิวน้ำจังเลย เดี๋ยวจะเดินไปร้านค้าข้างนอก เดี๋ยว หากระเป๋าตังค์โอ้นี่ไงกระเป๋าตังค์ถือมาอยู่ ไปซื้อน้ำกินดีกว่า
เฮ้ยกระเป๋าตังค์ใครหล่นอยู่ตรงนั้นน่ะไปดูดีกว่า อันนี้เอ๊ะอันนี้กระเป๋าตังค์ของใครนะน่าจะของคุณคุณน้าคนนั้นที่ที่เดินผ่านเราไปเมื่อกี้เอาไปให้ดีกว่า คุณน้าคะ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 อันนี้ใช่กระเป๋าตังค์ของคุณน้าไหมคะ
อ๋อ ใช่จ้ะหนู หนูเจอมันที่ไหนคะ
ตรงตรงนั้นค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ อุ้ยโชคดีจังเลยนะที่คุณน้าเจอหนู หนูรู้ไหมว่าน้ากำลังจะเอาตังค์ไปซื้อนมให้น้อง ให้ลูกน้าอ๋อขอบคุณมากนะจ๊ะหนู หนูช่างเป็นเด็กดีจริงๆเลย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณน้า
อืม เด็กคนนี้ดีจริงๆเลย ช่างเป็นเด็กดีจริงๆเลย ถ้าเราไม่ได้เด็กคนนี้ก็คงแย่แน่เลยเนาะคุณเขาเนาะ
วันนี้บรรยากาศดีจังเลยลาลาลา ลาลาลา เอ๊ะนั่นคนตาบอดหรือเปล่านะกำลังจะข้ามถนนหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปช่วยดีกว่า คุณน้าคะจะข้ามถนนเหรอคะให้หนูช่วยนะคะ
ใช่จ้ะหนูน้าจะข้ามถนน รถก็บีบแตรเสียงดังน้าก็ตกใจ หลังก็ปวดเนี่ย คุณน้าก็เลยข้ามถนนยังไม่ได้เลย
ให้หนูช่วยนะคะ ถึงแล้วค่ะคุณน้า
ขอบใจมากนะหนู ถ้าไม่ได้หนูน้าต้องแย่แน่เลย หนูช่างเป็นเด็กดีจริงๆเลยนะ
ไม่เป็น ไม่เป็นไรค่ะคุณน้างั้นหนูไปนะคะ
โอ้ หนูน้อยคนนี้ทำไม ดีอย่างนี้ เป็นเด็กดีจริงๆเลย เด็กคนนี้นี่ ถ้าไม่ได้หนูน้อยเราคงแย่แน่เลย
ไหนไหม แล้วก็เราก็ต้องเตรียมกระสุนไป ก็ต้องเตรียมกระสุนไป เอ๊ะนั่นนะบุ๋มนี่นากำลังจะ ยกอะไรอ่ะไปช่วยดีกว่า
โอ้ โอ้ย
น้าบุ๋มคะน้าบุ๋มคะเดี๋ยวหนูช่วย
โอ้ หนูดีเก่งจังเลยลูก หนูดีเก่งจังเลยลูก หนูดีเก่งจังเลยลูก
เสร็จแล้วค่ะด้าบุ๋ม
ขอบใจมากนะหนูดีนะบุ๋มยิ่งปวดหลังอยู่ ถ้าไม่ได้หนูดีนะบุ๋มแย่นะปวดหลังแย่เลย
ไม่เป็นไรค่ะนะบุ๋มงั้นหนูรีบไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะหนูดีช่างเป็นเด็กดีจังเลย
ไม่เอาจะ เฮ้ยเหนื่อยจังเลยวันนี้ไปทำอะไรมาตั้งหลายอย่างเฮ้ย
อ่าหิวแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นหนูๆมารับไอติมกันเลย
ฮะหนูจะได้กินไอติมจริงๆเหรอคะ
จริงสิ เอาไปเลย
กดว้าวไอติมเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่แล้วนี่คือไอติมความดี วันนี้หนูหนูทำความดีทั้งวันเลย ผลตอบแทนการทำความดีก็คือไอติมแห่งความดี หนูหนูหยิบไปกินได้แล้วค่ะ
ว้าว เย้เย้เย้ เย้เย้เย้อยากกินจังเลยว้าวไอติมแตงโม ว้าวสวยจังเลย อืมอร่อยจังเลย อู้อันนี้ก็น่ากิน ไม่กินว้าว ว้าว ว้าวอร่อยจังเลย ว้าวอันนี้ก็น่ากิน หัวใจไม่ไหวแล้ว ว้าว ว้าวอร่อยจังเลย โอ้น่ากินจังเลยอดใจไม่ไหวเก็บหมดเลยดีกว่า นี่ ว้าว อืมอร่อย โอ้อันนี้ก็น่ากินอืมอันนี้ก็น่ากิน โอ้กินพร้อมกันหมดเลยดีกว่า อืมจะไม่ไหวแล้ว โอ้ยฟิน อืมอร่อยทำความดีมันดีอย่างนี้นี่เอง อืม อร่อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ขอจะตะไคร้ให้มันอยู่ดีด้วยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย